สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ เงินช่วยชาวนาไร่ละพันครับวันนี้ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ถึงขั้นตอนไหนแล้วใกล้จะโอนเงินเข้าบัญชีธกสให้ชาวนาหรือยังครับฟังครับ วันนี้ถึงขั้นตอนที่ กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ส่งข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวให้ธนาคารธกสส่งวันนี้ครับ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ หลังจากส่งให้ธนาคารธกสแล้วนะครับขั้นตอนต่อไป ธนาคารธกสจะตรวจสอบ และ ประมวลผล และวางระบบการโอนต่างๆเมื่อธกสพร้อมโอนก็จะประกาศวันโอนออกมาว่าเริ่มโอนได้วันที่เท่าไหร่เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งในการส่ง ข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวไปให้ธกสนั้น กรมส่งเสริมการเกษตรได้ส่งข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวในรายที่ลงทะเบียนถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์แล้วพร้อมจ่ายแล้ว ส่งไปก่อนอันนี้เขาเรียกว่าล็อตที่หนึ่ง ยังมียังจะมีการส่งข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าว ให้ธกสอีกเป็นระยะระยะในรายที่มีการปรับปรุงข้อมูลต่างๆเสร็จที่หลัง ก็จะมีการทยอยส่งไปให้เพราะฉะนั้นการโอนจะมีการโอน หลายครั้งหลายวันนะ โดยล็อตแรกนี้ ธกสน่าจะจัดทำแผนการโอนและโอนล็อตใหญ่ประมาณ สี่ห้า วัน ใน อาจจะเป็น กลางกลางเดือนธันวานี่แหละครับ แต่ยังไม่ทราบวันที่นะเพราะตอนนี้เมื่อเขารับข้อมูลไปแล้วเขาก็ต้องประมวลผลและวางระบบการโอนเมื่อพร้อมโอนจะประกาศออกมาไวๆนี้ล็อตแรกน่าจะเป็นการโอน สี่ห้า วันติดต่อกัน ได้ล็อตใหญ่ ส่วนล็อตที่เหลืออาจจะมีการโอนเป็นเดือนๆไปตามที่มีการปรับปรุงข้อมูลลงทะเบียนเกษตรกรแล้วเสร็จและกรมส่งเสริมการเกษตรส่งข้อมูลให้ธกสเรื่อยๆก็จะมีการโอนให้ทุกเดือนทุกเดือนไปในรายในรายที่ได้ช้ากว่านี้นะครับ หมดเขตการโอน สามสิบ กันยายน สองห้าหกแปด ครับ ใครที่ได้ไปก่อนก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนแล้วเสร็จและมีข้อมูลลงทะเบียนครบถ้วนสมบูรณ์แล้วในระบบนะครับ วันโอน คาดว่าอีก สองสาม วันธกสน่าจะประกาศวันโอนออกมาได้ และจะทราบวันโอนอย่างเป็นทางการครับใกล้แล้วครับ สวัสดีครับ